สวัสดีครับผมกับตอนนี้ครับผมเนาะ ผมกะอยู่ที่วัดปู่วัดป่าครับผม จะมาตามตัวเลขให้แฟนคลับทางช่องครับผมก็ถือว่าเลขปู่วัดป่าเขาดีมากครับผมงวดที่แล้วปู่ก็ให้ เก้าเจ็ดกับห้าเจ็ดครับผมเนาะ แล้วก็งวดเมื่อกี้นี่ครับผมปู่ก็ให้นี่ครับผม สามศูนย์ห้าครับผม นี่ครับ สามศูนย์ห้าออกศูนย์ห้าบนครับผมเนาะ จะมาตามตัวเลขให้แฟนคลับทางช่องครับผม นี่ครับสามศูนย์ห้าครับผม นี่ครับผมเนาะ เงินผมเองครับผมบัตถุเลขครับผมแต่ว่าถวายปูคือเก่าครับผมเนาะ ห้าร้อยบาทครับผม นี่ครับผมปู
เจริญเจริญพรเจริญพรสาธุมันมาอีกเด้อ
สาธุครับผม ครับผมปู นี่ปูครับผมเพื่อฝากครับผมอ่านนี่ก็ อันมักตูมปู
ตูม
ครับผมมักตูมตากแดดมากครับผมครับตากแห้งมาก
ตัดแห้ง
ครับผมปู
เอาเอาเอาเจริญเจริญ
สาธุครับผมเนาะ
สุขสุขมันมันเดินทางปลอดภัยไปใส่มาใส่
ครับผม เป็นไงปูครับงวดนี้ฝันไปครับงวดนี้ปู
มันจะ วันพระพุ่นแล้ว
มันผัดดีครับผม อืมฝันวันพระครับผมปูว่า
อันเขา มาแต่ใส่บุก็จัง มาสองคน
ครับผม
ในในนิมิตว่า
ครับ
อันคือสิเมียแห้งแห้งเมียเมียหลาย
ครับผมปู
ในฝันว่าเถาะ
ครับ
ก็เทิงหลับเทิงปืนเห็นหยังพุ่นล่ะบัดนี้ ก็คือนอน ได้ยินอัน ได้หูนี่คือจังลมฟูนี่ เมื่อตาคือว่าเห็นมุมมือใหม่ๆเป็นหน้าผู้ชายเนาะ
ครับ
อ่าก็ว่าสิไว้ขอกินน้ำขอกินน้ำเสร็จ ก็เลยบอกอีหยังบุ หนึ่งหกสาม กับสามสี่นี่ล่ะ นะจำ
หนึ่งหกสามกับสามสี่ติปู
เออ แล้วก็บอกเสียงสามสี่นี่แห้งแห้งแห้งคอยลงคอยลงหายไปเลยทั้งคนทั้งเสียง
ครับผมปู
ก็เลยเมื่อตาเอ้าฝันตัวนี่มันเขาเจ้ามาไปขอกินน้ำก็ลุกลุกขึ้นมา กวดน้ำให้
ครับ
หายไปเลยเศร้าปานนี้เรามีซีดีอยู่
อืม ครับผม
สวดมนต์สวดหยังก็นอน ก็ได้บ่มีหยังมาต้องนี่ล่ะ
ครับผมปู
เมื่อนั้นสงสัยพระสิหิวน้ำมา
อืม
ก็มาขอกินน้ำพร้อมเลย โซกันมาคือทรงเมียมาแต่ใส่บุญ
ครับ
เลย
ฝันวันพระที่ปู
กวดน้ำวันพระพอดีอืม
วันพระอ๋อปูฝันวันพระครับผมเนาะ
อีกอย่างหนึ่งคน เขาเจ้าเฮ็ดถนนหนทางเฮาเสียงมันบ่ใครรับปานใด
ครับ
รับครึ่งรับคืนตื่นมันโอ้ มาละเด้อวะ
<laughs> เลขปูเป็นเลขฝันนะครับผมเด้อ
ก็ ทางเที่ยมันก็เสียวๆอยู่หรอวะมันนั่น
ครับผมไม่ใช่เลขคำนวณครับผมเนาะเลขปูเป็นเลขฝันครับผมย้ำครับผมก็ถือว่า
ก็คือฝันเนาะ
ปูก็ฝันแม่นครับผม ปู่วัดป่าครับผมเนาะ ตัวเลขก็ปูครับผม
เท่านั้นล่ะ
สามตัวตัวเลขก็ปู
หนึ่งหกสาม
หนึ่งหกสามจ้ะครับผม
สี่สามสามสี่อยู่ไปล่าง
หนึ่ง หก สามครับผม
สามสี่สี่สาม
ล่าง
สี่สามหมด
ที่สามที่ปู
อืม ต้องกลับ พวกมากลับก็กลับ
อืม ครับผม
ถ้าแปดมากกับแปดใส่
แปดเลยปู
แปดใส่สี่
แปดเทซี่บ่
อืมแต่มันเป็นสามตัวก็ได้สองตัวก็ได้ล่าง
อืม
ขันเข้ามาบนเข้ากับแปดใส่สิ
แปดใส่ที่ปู
มันเจ็ดใส่ไปสั่น
ครับผม
เจ็ดสีมาบ่คือแปดสีมา
ครับ สี่สามหรือปูหรือแปดสามบ่ข้างนี้เนี่ยเกตสามบ่
เอาเอา ห้าสามมันเปลี่ยนเด้ เสียเป็นแปดจังซี่
อืม ครับผม
สี่นี่มันสิเปลี่ยนเป็นหยังเอา
จักแล้วปู <laughs> จักแล้วครับผม
มันเปลี่ยนเป็นสองบ่เอา กับมันมาสองคนผู้ชายสองคน
ผู้ชายสองคน
แต่ว่าหันมาหอดปูนี่คนเดียว
ครับ
เขาเห็นนี่สองคนแต่มันมาหานี่คนเดียวมืดตาบ่ขึ้น
ครับผม
คือส่งเมียว่าซั่น เพิ่นก็เลยหยัง ท่าทางสิมาขอกินน้ำเลยก็เลยคิดพ้อ ก็เลยลุกขึ้นหยาดน้ำให้
อืม
สักปานนี้ล่ะ
ครับผมปูฝัน
แต่ว่ามันน่าสงสัยแต่ว่าเรื่องหกสามนี่มันสิเปลี่ยนเป็นหยังซั่นนี่
หนึ่งหกสามที่ปู
เอาส่ำนี้ล่ะ
ครับผมปู
เติมสี่แปดลงล่าง
สี่แปดที่ปู
อืมสี่แปด งานมา มาสองคนมันติด
<laughs>
มาติดหัวเฮาเนาะ เอ้า
ครับผม นี่นะครับผมเนาะ
มันเลขตัวเก่าสิมาก็บ่ได้คิดดอก เอาตามนั่นล่ะ
ครับผม
อืมเอาจังๆไปโลดบ่มาก็คือบ่มา
เพราะว่าเลขปูครับผมส่วนมากจะเป็นเลขฝันครับผมเนาะ ไม่ใช่เลขคำนวณครับผมเลขปูก็ถือว่าเขาดีครับผมงวด เก้าเจ็ดกับเขาครับผมแล้วก็ห้าเก้าเออห้าเจ็ดกับเขาครับผมเขาบนล่าง งวดที่แล้วครับผมนี่ครับงวดที่แล้ว สามศูนย์ห้าครับผมเนาะกับเขาศูนย์ห้าบนครับผม แล้วก็งวดนี้ครับผมนี่ งวดนี้ บน หนึ่งหกสาม ล่างสี่สามแล้วก็สี่แปดครับผมเนาะ นี่ครับผม อันนี้บนครับผม นี่ครับ ห้องบอกที่ปูคนที่ตายไปแล้ววะ
ซิมนะมัน นอนอยู่
อ๋อ
ขึ้นมาคานมาเลยคานมา มือตาขึ้นมามันมือบ่ขึ้น
ครับผม
เห็นขาวๆผู้ชาย
ครับ
หนึ่งหกสี่กับสี่สาม
ฝันขึ้นวันพระที่ปู่
หนึ่งหกสี่กับสี่สาม
อืมครับผม
มัน
นี่ครับผมเนาะ
คนบอกลวดเด้
ครับผม
หนึ่งหกสามสี่สาม
หนึ่งหกสามสี่สามหาตัวหรือเปล่าปู่
หาตัวเลย
หนึ่งหก
ติดกัน เพราะว่าเสียงมันคอยลงคอยลงละสี่สามสิบ่ลงล่าง <laughs> พระมักเลขมันว่าล่ะ
<laughs> ครับผม
มัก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 เลขแต่ว่าหันบ่บ่ปานใดซื้อ บ่
ครับผม
บ่ มีแต่มักบอกคน
หนึ่งสี่สาม
ถ้ามันถือว่า
เออหนึ่งหกสามกับสี่สามครับผมเนาะ
บ่ถือก็อย่าว่ากันนะ
<laughs> ว่าเป็นยังไงปูครับผมนะครับผมเนาะ
เอาบอกความฝันสู่ฟัง
ครับผม
หามันแม่น
แม่นจะปูครับผม
บ่แม่นก็ขอให้แม่นให้พากันรวยร่ำ
ครับผม
มีเงินมีทองใช้ หนี้ใช้สิน
มันที่แล้วมาถือปูเฮ้ยกูที่แล้วเนี่ย
มันเป็น
<laughs> ครับผมผมตัดทีมครับผมศูนย์หาครับผมแต่ว่าแฟนถืออยู่ครับผมแฟนถือแต่บ่หลายดอกขาดทุนครับผม
ให้ พยายามเบิ่งเอาบุญเฮาถ้าได้ฮอดเฮ็ดบุญหลายๆเอา
ครับผม
วันนี้บ่แน่
อืม ครับผม
อย่าหักพิง เล่ามึงดูตัดสินใจต้องซื้อตัวเดียวโคโลนั่น
<laughs> ตัวได้ปูคนโลตัวเดียว
หกสาม
หกสาม
หนึ่งหกสาม
หนึ่งหกสาม
กันเฮามักสองตัวหกสามล่ะ
ครับผม อืมหนึ่งหกสามปูวา
เขา
นี่
มักกี่ได้หกสาม
ครับผมปู
ตอนบ่มาจากเทียมันก็มา
ผมมักหกหนึ่งไหมปู
หกหนึ่งเฮาก็เอาหกหนึ่งล่ะ
ครับผม
อืมจะบ่ฝืนใจเจ้าของเด้
<laughs> หกหนึ่งหกสามที่ปู
ความสอบมันมีพลังเด้
ครับผมแมนอยู่ นี่ครับผมเนาะเลขปูวัดป่าครับผมแคปหน้าจอครับผม
เอาน้อยๆนี่ล่ะอย่าหลายครับมันเสียหลายเอาให้มันมีกระหม่องโลด
ครับผม สาม สามตัวเลยนะครับผมเนาะหมากับเฮาครับผม
มันต้องถูกล่ะ
ครับผม ปูวัดป่าครับผม นี่ครับ ตามนี้ครับผมก็ให้แฟนคลับทางช่องครับผมที่เบิ่งคลิปนี้ครับผมเนาะ ก็ให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับผมอย่าเจ็บอย่าจนครับผมเด้อบนหนึ่งหกสามครับผมเนาะปูฝัน ขึ้นบนพระครับผมลางสี่สามสี่แปดครับผมตามนี้ครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม